พี่โจ๊กอยู่ที่นะที่บ้านทีเอ็กนะพี่ เขายังไงนะบอสเพราะว่า เขาบอกว่าจะ เขาบอกว่าจะไม่ยุ่งเราในระหว่างที่เรามาเล่นที่นี่อยู่อะ
ไม่ไม่เกี่ยวดิ ไม่เกี่ยวอะไรกับ
เขารับปากกับทีมเล็กไว้อะ
ไม่ถึงใคร ไม่ถึงใครจะไม่มายุ่ง
คือทีเอ็กไปคุย ที่ MKK ไงเขาบอกว่าทีเอ็กไปคุยมาแล้วว่าระหว่างนี้ MKK อย่าเพิ่งมายุ่ง KOD ก่อนได้ไหมเพราะว่า KOD มาช่วยทีเอ็กสิบคน
ก็พี่บอกมันไปแล้วมัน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 ไม่มายุ่งอยู่แล้วเพราะมันรู้อยู่แล้วว่าพี่จะเอา
แล้วนี้เขาบอกเขา เราคือเรายังไงเราจะรอก่อนหรือว่าบอสจะตีเลยอะ หมายถึงว่ารอรอรอครบสามวันก่อนที่บอสจะไปข้างนอกอะ
ใช่ ก็รอกลับมาแล้วเอาเลย
อ๋อ
มันมันบอกพี่ว่า
อ๋อได้อันนี้มันจบอยู่แล้ว
มันบอกพี่ว่าลี่เนี้ย ถ้าถ้าจบนี่มันเคลียร์กันทุกเรื่องไหมมันจะจบกันได้ไหมพี่ก็บอกว่าพี่ก็ไม่รู้ไม่ไม่ confirm ว่ามันจะจบแบบไหน คนที่โดนอ่ะไม่ใช่เขาแต่เป็นเรา เขาอยากให้มันจบเว้ยอ่ะถ้าเป็นเรื่องข้างนอกหรือว่าอะไรที่มันหลุดเนี่ยมันมันจบอะจบได้แต่ถ้าเป็นเรื่องในเมืองเนี่ยขอแค่ตีอย่างเดียว คือ MKK ตอนเนี้ยเหมือนมัน คือมันไหวอะทุกแก๊งนะแต่ มันเริ่มผ่อนมาเพราะว่า ถ้าในวันที่มันพักเนี่ยในวันที่มันไม่อยู่เนี่ย ถ้ามันโดนเราสามแก๊งเนี่ยมันจะซุนเลยนะมันจะอยู่ไม่สุขเหมือนที่มันทำกับเราเลยนะ ตอนเนี้ย
ใช่
เออพี่เลยพูดไปว่า น้องพี่ ทำกับน้องผมยังไงผมก็ต้องเข้าข้างน้องผมอยู่แล้ว คือเขามองว่าเขาพูดกับพี่ตรงๆว่าตอนนี้เขาโดนลุมเขาพยายามพูดแบบให้เราตีตัวออกเพื่อไม่เอาเพื่อไม่มาตีเขา
อันนี้เขาจะอยู่เพราะพี่ปื้อก็มาคุยกับผม
แต่อย่าลืม ดีนะพี่เกือบใจอ่อนแต่พี่คิดขึ้นได้ว่าตอนที่น้องกูโดนอะ แม่งไม่ได้เห็นใจน้องกูเลยตอนที่น้องกูแย่ตอนที่น้องกูไม่พร้อมอะ มันไม่ได้มานั่ง สนใจเราว่าเราจะพร้อมไหมหรือว่าอะไรยังไงคือมันจะตีอย่างเดียวอะ แล้ว พี่ก็พูดกับพวกเองไปแล้วว่าเราแค่รอเวลา ต่อให้มันจะพร้อมหรือไม่พร้อม เราก็เล่นได้ตลอดเวลาต่อให้ใครจะด่าเราว่าเก่งตอนที่เผลอเก่ง ตอนแก๊งไม่เขาไม่อยู่ไม่ว่าง ไม่สน แล้วเมื่อวานโดนอะไรกันอ่ะ เห็นเฮียติเขาบอกอ่ะ
เมื่อวานเขามามาเล้าที่งานร้านแล้วมันคือคือพวกเขาอะแพ้ร้านพวกผมอะตั้งแต่ตีสาม แล้วทีนี้พอมาพอกลางวันพวกเขาก็ไม่ชนะไม่ชนะแล้วมาร้านหนึ่งอะเขาบอกว่าเอ้ยพวกมึงแพ้กูได้สักไม่ให้ให้พวกกูละสักร้านไม่ได้เหรอวะอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ ผมก็บอกว่าเอ้ยเล่นไปเถอะพี่มันสนุกสนุกอะไรเงี้ยแล้ว แล้วพอผมก็เล่นร้านของเขาใช่ไหมแล้วเขาเหลือคนเดียวเขาควักปืนมายิงพวกผม
อืม
อ่ายิงแล้วก็เขาก็ชุบขึ้นมารีแล้วชนะผมแล้วนี่พอไปร้านสิบเขาก็ควักปืนยิงพวกผมอีก ยิงไม่ให้เล่นอ่ะแล้วแล้วทีนี้ผมก็ไปสู้
เออ แรง เออ
ผมก็พอเจอร้านสิบร้านร้านต่อไปผมก็ปั่นนาโนสู้กันแล้วผมก็ชนะเขา แล้วนี้พวกเราก็ไปเซ็ตของเลเบลแล้วเขาก็มาถึงแทงที่หน้าตู้เลย
อืม เออ
แล้วนี้ผมก็ไปถามว่าฮัลโหลพี่ครับแทงเรื่องอะไรแทงเรื่องอะไรครับพี่อันนี้เรื่องอะไรกันมีอะไรกันนะเขาบอกว่า ก็ไม่ชอบอะทำไมอะทำไมถึงแทงไม่ได้กูไม่ชอบกูจะแทงทำไมอย่างเงี้ย อ่าแล้วแล้วทีนี้ผมบอกว่าเอาแล้วเรื่องอะไรพี่แล้วเขาก็แบบมารุมด่าผมผมก็สวนกลับไปว่าแพ้ร้านแล้วรับไม่ได้เหรออะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยตอนนั้นอะที่ผมพูดอะผมหันดูแล้วมันไม่มีใครถ่ายมันไม่มีใครถือกล้องบอส เพราะว่าหลักฐานพวกนี้มันใช้ เอฟ สิบสอง ไงมันไม่ใช้เป็น overlay นอกจากที่ยืนถือโทรศัพท์ แล้วเขาก็ร้อนผมก็ปั่นเขาเรื่อยๆปั่นเขาเรื่อยๆแต่เขาทำอะไรผมไม่ได้ไง แล้วเขาก็จี้ผมแทงเพื่อนเราทุกคนอะไรเงี้ยแล้วก็ไปต่อที่หลังโต๊ะตีมีดไฟอ่ะ แล้วนี้เขาก็พยายามถามผมว่าเมื่อกี้มึงพูดอะไรมึงพูดอะไรแต่เขาถือกล้องไงผมก็ผมก็ไม่พูดไงทีนี้ อ่านั่นแหละแล้วเขาก็บอกว่าอะไรนะมึงนี่ปากตอแหลชิบหายเลยผมก็บอกว่า ก็ผมก็เคยโดนตอตอแหลมาก่อนอะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกร้อนว่าเออมึงมึงด่ากูตอแหลเลยเขาก็จี้ผมเรื่อยๆแล้วก็ไปสภาแล้วเขาไม่มีหลักฐานทีเนี้ย เขาพยายามส่งหลักฐานในสภาว่าผมอะด่าเขาแต่เขาไม่ได้ถ่ายไว้ตอนนั้นอะไม่ได้ยืนถ่ายถือกล้อง
เองรู้ป่ะ
แล้วทีนี้
มันบอกพี่ว่าอะไร มันบอกว่าตอนมันเล่นร้านมันก็โดน โดนใครวะ
เขาทำเราก่อนไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าใครทำนะแต่เหมือนเราไม่ได้ไปทำเขาก่อนเขาทำก่อนนั้น
มันบอกว่ามันโดนเหมือนกันอ่ะมันมันกลัวว่าหลังจากเนี้ย มันจะโดนเรื่อยๆไง พี่ก็พูดไปแล้วว่า เรื่องของผมอะมันไม่เกี่ยวกับแก๊งอื่นอยู่แล้วไม่มีใครมาช่วยผมอยู่แล้วแก๊งผมผมเดินด้วยลำแข้งตัวเองอยู่แล้ว แล้ว เป็นเวแบบว่า ไม่รู้อ่ะ พี่ก็ฟังแต่มุมพี่อ่ะ พี่ก็ต้องเข้าข้างน้องพี่อยู่แล้วอ่ะ
ที่ที่เขา ร้อนเขาแค้นนะเพราะว่าผมอะเหมือนผมได้ด่าเขาฟรีๆอะบอสแต่คือเขาทำอะไรผมไม่ได้เพราะว่าเขาไม่มีหลักฐานใช่ไหม แล้วทีเนี้ย คือเขาก็ถามรัฐสภาว่า เอ้ยคุยแบบแมนๆคุยแบบลูกผู้ชายอะมึงได้พูดจริงไหมอะไรเงี้ยไอ้ตอนหน้าสภาผมก็บอกผมไม่ได้พูดดีถ้าผมยอมรับผมก็โดนดีถูกไหมล่ะ แล้วนี่เขาจี้ผมเรื่อยๆแล้วมาที่ร้านต่อเขามาพยายามพูดเอ้ยมึงนี่ปากตอแหลนะมันทำอะไรไม่ยอมรับแล้วถ้าผมยอมรับมันก็โดนซื้อเรื่องนี่ถูกไหมล่ะบอสเขาถือโทรศัพท์กันอยู่
ฟังนะฟังนะมันมันมันบอกกับพี่ว่า ไอ้ที่มันตีกับ แอล เค เนี่ย หรือว่า Triple X เนี่ย มันบอกว่าถ้า KOD ไม่ไปยุ่งเนี่ยมันมันมันไม่มาอะไรกับเราเลยเว้ย คือมันพูดแบบเป็นเวแบบว่ามันจะเล่นจนกว่า หมดกันไปข้างอ่ะ เออมันพูดพูดพูดขู่พี่นะ
ใช่เขาเขาเขาบอก
พูดขู่พี่นะพี่ก็บอกว่า
เขาบอกผมเหมือนกันเขาบอกผมเหมือนกัน
พี่ไม่ได้สนใจถ้าน้องผมไม่ยอมต่อให้ผมจะแพ้ผมก็ตีเรื่อยๆอ่ะ ผมไม่สนหรอก พี่ก็บอกไปเงี้ย พี่ก็บอกไปว่าตอนที่ผมไว้ใจแล้วตอนที่ผมแบบ ให้เกียรติพี่อยู่ตลอดไม่ว่าจะ story ไหน ผมไม่เคยไปเปิดพี่ผมไม่เคยไปซื้อเรื่องพี่ แต่น้องพี่มาทำกับน้องผมอย่างเงี้ย ผมควรต้องทำยังไง เขาก็เป็นเวแบบว่างั้นเนี่ย ลี่นี้มันจะเป็นไปได้ไหมที่เราตีกันแล้วมันจบทุกอย่าง ก็คือไม่ไปยุ่งกันอีก พี่ก็บอกไปก็ไม่ confirm ก็ถ้ากูจะตี กูก็จะเอาเลย แต่ถ้ามันจะจบด้วยการที่แบบมายืนคุยตอนเนี้ย แล้วก็ไม่ได้ตีกันอ่ะ กูไม่จบ สุดท้ายแล้วเราอ่ะโดนมาเรื่อยๆมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วเว้ยตีกับมันมาเนี่ย มันไม่มีอะไรจะเสียแล้วเว้ยเรารู้อยู่แล้วผลแพ้ชนะเป็นไงแต่แค่กูอยากเล่น ให้มันอยู่อ่ะ ต่างคนต่างรู้กันไปเลยว่า ไม่มึงก็กูอ่ะ กูไม่ได้ต้องการชนะมันที่หนึ่งไง
แต่เขาคือเขาอะ เขาจะดับเครื่องชน แอล เค กับ ทู เอ็ก คือเขาจะเทหน้าตักอะแล้วเขากลัวว่ามันมีแก๊งเราอีกแก๊งหนึ่งที่เขาไปเสริมเขาเขากลัวว่าเขาไม่ไหว
ก็
เขาเลยมาคุยกับเราอย่างนี้เหรอ
ก็นั่นไงมาคุยกับพี่แบบว่าคือพยายามพูดให้พี่เลี่ยงแต่พี่บอกเขาว่า
ใช่
ตอนที่ผมมีปัญหากับเวทอ่ะ พี่เข้ามาทำไมแล้วตอนนั้นอ่ะที่มีที่พี่มีปัญหากับทริปเปิลเอ็กอ่ะ พี่ไปแทงเขาทำไม พี่ก็รู้อยู่แล้วนี่ถ้าพี่แทงสองแก๊งหลังจากนั้นพี่ก็ต้องโดนต่อนี่ เขาก็มาบอกว่าตอนนี้พี่โดนสามหนึ่งพี่แบบ คือเหมือนเขารู้ว่าเขาจะให้เวลาน้องๆเขาพักอ่ะ เออแต่รู้ว่าจบนี่เราเอาต่อเขาเลยมาคุยแบบคุยดีเลยแบบ ไม่มีใครแบบมาพูดแทรกมาพูดอะไรเลยคุยแบบดีให้เหี้ยโคตรต่างกันอ่ะ กูเลยแบบแม่งแม่งไม่ไม่ไม่ใจอ่อนเหมือนรอบนั้นละ
ใครใครเป็นคนพูดพี่
ตามเกมเขาอยู่นั่นแหละเหี้ย ตามจนแบบโดนแล้วโดนอีกอ่ะ จนรอบนี้กูไม่ไหวจริงว่ะเหี้ย กูก็อยากเอามันเหมือนกันแหละ
ชิลไม่ของเราพร้อมแล้วตอนเนี้ย
ใครใครเป็นคนพูดกับพี่อะพี่เด็ก
อืม
ตีมั้ง ตีเขาเข้ามาคุยอ่ะ
อ๋อ
เรื่องใบเรื่องอะไรมันมันศาสตร์กันมาอยู่แล้ว เรื่องนี้กูก็ห้ามไม่อยู่แต่แต่เรื่องที่จะตีเขาเนี่ยถ้าจะให้กูตีตัวออกเพื่อจะไม่ให้ตีเขาเนี่ย เป็นไปไม่ได้หรอก ตอนเขาทำทำไมเขาไม่มาคิดบ้างอ่ะแต่พอตอนที่เขารู้สึกว่าเขาจะไม่อยู่หรือว่าเขาที่แบบ คนเขาออกอ่ะ เขามานึกถึงว่านึกถึงเราตอนที่จะไปเอาเขาตอนแย่ ก็กูจะเอากูไม่สนอะ ตอนที่กูแย่ตอนที่กูไม่อยู่ แม่งยังกดแก๊งกูชิบหายเลย ก็เล่นกับแม่งเรื่อยๆหลังจบ หลังสามวันเดี๋ยวพี่ไม่อยู่กลับมาก็ใส่เลยคือเหมือนเฮียติเขารู้เว้ยว่าเขาพูดดักเลยนะว่า
ไม่
ยังไงอีกสามสี่วันยังไงเราก็ต้องตีกันอยู่ดีคือเขาพูดอะ พูดแบบอันนี้เหมือนเขาจะพักมั้งหรือว่าอะไรยังไงก็ไม่รู้ แต่กลับมาก็เอาแน่ พี่ก็บอกเขาไปว่าตอนที่พี่พร้อมเอ้ยตอนที่พี่ติพร้อมผมก็ไม่ไปยุ่ง เขาบอกว่าตอนนี้เขาก็พร้อม กูก็บอกไปอีก ถึงพี่พร้อมไม่พร้อมผมเคยไปซื้อเรื่องพี่ป่ะ แต่ตอนเนี้ย ถ้าจะให้ผมรอผมก็ รอไม่ได้กูก็จะใส่เหมือนกันนะโดยที่ไม่ได้ตั้งตัว เขาไม่ได้สนอยู่แล้วเว้ยว่าคนจะพร้อมหรือไม่ไม่พร้อม MKK อ่ะ เขาไม่ได้มานั่งสนเว้ย เขาต้องการแค่ชนะ เราก็อย่าไปสนใจว่าคนมันจะน้อย คนน้อยกูยิ่งชอบเลย หลูบแม่งเรื่อยๆอ่ะ เขาบอกจะไม่มายุ่งไม่จะมาไม่มาอะไรกับเราแต่แม่งเหมือนเดิม ยิ่งยิ่งยิ่งตามเกมมันแม่งยิ่งได้ใจเดเห็นไหมล่ะไอตอนที่พี่ไม่อยู่อ่ะเป็นไงอ่ะ แล้วไอ้เฮียอาดัมนะออก MKK นะเดี๋ยวกลับไดมอนด์เฮดเมื่อไหร่เจอกู
ไม่ผมรออยู่ผมรออยู่นั่นอ่ะ มันเป็นไปตามคิวแล้ว
กวนส้นตีนจัดไอ้เฮีย ตอนนี้กูไม่ไม่ไม่สนหรอก MKK กับ Diamond Head อะมัน คือมันฝั่งเดียวกันดีกว่าง่ายๆเลย Diamond Head จะมาตีเรา ก่อนที่มันกูรู้แล้วแหละว่ามันจะมาตีแต่กูจะไปเอามันก่อน กูไม่ให้มันมาตีหรอก กูจะเอาแม่งก่อนนี่แหละ
ชิวที่ว่าสนุกชิวๆกลับมาเดี๋ยวค่อยลั่น เดี๋ยวผมทำของกับนี่ผมเคลียร์ของในตู้ให้รอ
เชล
ไม่เป็นไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าฟูลโหลดหมดเดี๋ยวพี่พอสสนับสนุนอยู่
อืม
ไปไปไฟก่อนเนาะไป
เพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนแล้ว
เล่นก่อนไปเพื่อนโดนเดี๋ยวค่อยว่า
ไปไป
เพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนแล้วเฮ้ยมึงเดี๋ยวกูกำลังไปหาหาที่แอบเลย
ไอมีมานี่มีรถอยู่นี่
มันมายืนคุยแล้วมันไม่ไปไฟ
เอาเขาฟังไง
โอ้โหเยี่ยมาฟังกันหมดเลย
เออเพื่อนโดนแล้วน่ะ